แฟนๆขายหัวเราะเศร้าอาวัฒน์ (ตาโต) นักเขียนการ์ตูนในตำนานเสียชีวิตแล้ว นับเป็นข่าวเศร้าและความสูญเสียครั้งสำคัญของวงการการ์ตูนบ้านเรา หลังเฟซบุ๊กของหนังสือการ์ตูนชื่อดังในตำนานอย่าง ขายหัวเราะได้โพสต์แจ้งข่าวการจากไปของวัฒนาเพชรสุวรรณหรืออาวัฒน์ นักเขียนการ์ตูนเบบี้และขายหัวเราะได้เสียชีวิตอย่างสงบแล้วที่จังหวัดอุทัยธานีโดยทางเพจได้ระบุว่าทีมงานขายหัวเราะขอแจ้งข่าวการเสียชีวิตของอาวัฒน์ วัฒนาเพชรสุวรรณ นักวาดการ์ตูนผู้สร้างสรรค์ผลงานให้กับผู้อ่านมาอย่างยาวนาน อาวัฒน์จากพวกเราไปอย่างสงบด้วยโรคชรา ทีมงานทุกคนขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาวัฒน์ด้วยครับ กำหนดการสวดพระอภิธรรมคุณพ่อวัฒนาเพชรสุวรรณ ณ วัดคงคา อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ศาลา 2 วันพุธที่วันที่ 12 มกราคม 2565 เวลา 16 นาฬิการดน้ำศพวันพุธที่วันที่ 12 มกราคม 2565 ถึงวันศุกร์ที่วันที่ 14 มกราคม 2565 เวลา 18:30 น.สวดพระอภิธรรมวันเสาร์ที่วันที่ 15 มกราคม 2565 เวลา 16 นาฬิกาฌาปนกิจศพเช่นเดียวกันกับในเฟซบุ๊กเฟนสตูดิโอครับหรืออารีเฟนฮาซานีเจ้าของนามปากกาเฟนสตูดิโอแห่งขายหัวเราะก็ได้โพสต์อาลัยการจากไปของอาวัฒน์ระบุว่า RIP อาวัฒน์แห่งการ์ตูน เบบี้และขายหัวเราะได้เสียชีวิตอย่างสงบแล้วที่จังหวัดอุทัยธานีเมื่อเช้าวันที่ 11 เมษายน คควาย 2565 สิริรวมอายุ 90 ปีขอให้อาวัฒน์ผู้เป็นที่รักและนับถือหลับอย่างสงบตราบนิจนิรันดร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา